กุดังเก็บศพ เรื่องเล่าสยองขวัญ สมัยเด็ก ผมเป็นอารามบออยู่วัดแถวมีนบุรีนี่เอง เรื่องความแก่นแก้วสุขสนคงไม่ต้องพูดถึง ทุกวันนี้ผมเป็นปู่คนแล้ว วันนี้มีโอกาสก็เลยอยากจะนำเรื่องขนหัวลุกมาเล่าสู่กันฟังครับ วัดนี้แปลกอยู่อย่างที่มีถึง3ชื่อ ไม่ใช่ชื่อวัดนะครับ แต่พระท่านเรียกกันเองว่า วัดเหนือ วัดกลาง และวัดใต้ คือแบ่งเป็น3ตอนค่อนข้างห่างกัน ก็เรียกกันตามสะดวก ฟังเผินๆ คล้ายกับมี3วัดไปเลย ที่วัดแห่งนี้ค่อนข้างเปล่าเปลี่ยว ไม่มีบ้านผู้คนสักหลัง มีแต่ท้องนาเวิ้งว่างไกลลิบๆ แถมยังติดป่าช้าอีกต่างหาก มีเมรุเผาศพแบบโบราณที่เรียกว่าเมรุปูน ใกล้ๆกันนั้นมีตึกเก่าแก่ บานประตูเหล็กขึ้นสนิม มีต้นไทรใหญ่หลายต้นขึ้นร่มครึ้ม แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมตึกหลังนั้นให้ดูเยือกเย็นน่าวังเวงใจ แม้จะเป็นตอนกลางวันแสกๆก็ตาม ยิ่งเวลามีสายลมพัดซ่า มันจะเกิดเสียงพิลึกพิลั่นอย่างบอกไม่ถูก บางทีฟังเหมือนเสียงคนหัวเราะเกรียวกราว แต่บางทีก็ฟังคล้ายใครกลุ่มหนึ่งกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น หรือไม่ก็ทอดถอนใจด้วยความทุกโศกเต็มประดา ไอ้ตึกที่ผมพูดถึงนี้ก็คือโกดังเก็บศพ บางคนเรียกกูดังมั่ง โรงทึมมั่ง แต่ของจริงๆก็คือสถานที่เก็บศพสารพัดชนิด ทุกเพศทุกวัย สมัยนั้นบอกได้คำเดียวว่าน่ากลัวมากๆครับ วันดีคืนดีเจ้าอาวาสไม่อยู่ ก็จะมีพระหนุ่มๆ ดอดเอากุญแจไปเปิดกูดังเก็บศพ เปิดโลงศพดูกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรน่าดูตรงไหน พวกเด็กวัด 3-4 คนก็ตามหลังพระเข้าไปดูด้วย ผมเองยอมรับว่าตั้งหลักอยู่ห่างๆ เพื่อนชวนเข้าไปก็ส่ายหน้าดิก อ้างว่าไม่สนุก แต่ความจริงก็กลัวผีนั่นแหละครับ ขนาดอยู่ห่างๆ ยังได้กลิ่นเหม็นหืนโชยมาตามลม เสียงฝาโลงลั่นเอียดอาร์ตตอนช่วยกันเปิด กลิ่นเหม็นยิ่งรุนแรงมากขึ้น ขนาดอยู่ในที่โล่งๆ ยังต้องอุดจมูก ไม่รู้ว่าสภาพศพขึ้นอืดในโลงมันน่าทัศนาตรงไหน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นตะวันใกล้ลับขอบฟ้า เป็นช่วงโพล้เพล้ ผมเงยหน้าขึ้นมองต้นไทรเหนือกูดังโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วผมก็ต้องสะดุ้งเฮือก ตกใจแทบสิ้นสติ ร่างดำๆนับสิบเกาะอยู่ตามกิ่งไทรจ้องมองลงมาตาถลึง สัมผัสได้ถึงความขัดเคืองที่ถูกรบกวน ล่วงเกินในยามที่พวก